ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เล่นเพื่อสกัดบอล เขาเล่นเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมเหมือนครอบครัว Nemanja Vidic เด็กหนุ่มจากเซอร์เบียที่เติบโตกลางสงคราม ความแข็งแกร่งของเขาถูกหลอมจากชีวิตจริง ไม่ใช่ฟิตเนส วันที่เขามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้าทั้งลีกก็รู้ทันทีว่า นี่คือคนที่คุณไม่อยากดวลด้วยมากที่สุด Vidic ไม่ใช่กองหลังที่เร็วที่สุด ไม่ใช่กองหลังที่เทคนิคดีที่สุด แต่เขาคือกองหลังที่เอาชนะคุณด้วยใจ พร้อมชน พร้อมบล็อก พร้อมเจ็บแทนเพื่อนร่วมทีมทุกคน เขากระโดดโหม่งดีกว่าที่ใครคิด วิ่งไล่จนกองหน้าเริ่มรน และยืนคุมเกมเหมือนกำแพงเหล็กมีชีวิต คู่หูตำนานริโอ vidic คือผนังหินผาที่แข็งที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก Nemanja Vidic ไม่ใช่กองหลังที่เก่งที่สุดตลอดกาล แต่เป็นกองหลังที่กล้าหาญที่สุด และเป็นกัปตันที่แฟนปีศาจแดงจะไม่มีวันลืม